ซี
โอ้ย มันนายเถอะเนาะ
พอดีน้องหิวข้าว
<laughs> จะเป็นสั่งกำนันเมื่อระยางเราลูกเนาะ เนาะ เอาขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่สวดๆเจ้าบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หลานว่ายังขอบางหนึ่ง
ฟ้าไอ ไอ ขนุว่าพี่น้องบ้านไผ่เงินหลายปานนี้ให้ผ้ามาตะหมู่บ้านสรุป
หมู่ว่านเขามีงานค่ะ
มีงานสิลูก
หมู่ว่านกับมันคือกัน
หมู่บ้านกับหมานที่กันมีกับ
ว่ายากได้หรอถ้ามาบันไพหมาน
ออดซ่อนก็หมานคือสิขายอ้อยขายมันได้หลายเนาะไทยบ้านไผ่เนาะ
มืออื่นเท่ากันเลยมีต่อกันตัว
ขอบคุณคุณแม่แพงด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณพี่น้อง ขอเดินเพ่นแม่บาดเอง
ด้วยกัน
เฮ้อบาดเอง
ในวันใจเกินร้อย หลานมาพอดีเลยหนูหิวข้าวได้กิน
เออ
KFC
เออ
ตัวไม่เหนื่อยย่างหมูกระทะมันจากสุด
หอมจังเลย ค่ะ
อดซ่อนหน่อยนะครับขอบคุณแรงใจจากพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่สุขุทุกคนครับที่มอบให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมกับน้องอายสกุณาพรครับ
ครับผม นี่คือเจ้าของซิงเกิลครับ ใจสอบบนเกาะนาคีครับจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับที่พี่น้องให้การสนับสนุนพี่น้องเชียร์พี่น้องกดแชร์กดไลค์พี่น้องเข้าไปคอมเมนต์นะครับอยู่ในทางช่องทางค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับกราบขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องที่บ่ถิ่มบ่ลืมนะครับลูกหลานนะครับผมตัวน้อยๆครับเลี้ยนไปนั่หาเงินเลี้ยนไปพร้อมนะครับดูแลคุณปู่คุณย่านะครับดูแลครอบครัวยังลูก
พ่อคะ เมื่อกี้มีแต่ผู้ขอตัวลูกไหมคะ
ตัวจังไหนล่ะลูก
ตัวลูกว่าจังได จึงลอยไปดื่มเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อ บอกลูกวันนี้จังใด
บ่จวดเลย
เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบอ หรือเอายานลูกบังใจ ถ้าบ่รู้ตนละอาย ถ้ายานยาหอยแน่เด้อ
พอที่เศร้าอยู่ดอกโลก
เศร้าย่ำไหน
เศร้ายามมันเศร้าผลิตอีหาม
อ้าว
สอบกูอยู่นั่นปานเจ้าของบ่กิน
สา
คอยว่าค่อยกินแล้วค่ะภาษาเราว่าค่อยกินค่ะ
บ่กินมึงเฮ็ดจังไหน
คอยอาบเอา
อีสา สา
ว่าจะไหนแม่
เมื่อบ้านตะเวน มึงรู้บ่เห็นหยัง
ฮะ เฮ็ดหยัง
ถ้ากูกินบักทุเรียนอีหามึง
เลิกว่าเดี๋ยวบัดนี้
เดึกๆมาพากูสิแตกเราขึ้นเก้าหามึง
เจ้าน่ะเป็นคนที่ต้มตุ๋นเสื้อบ่ได้
ผู้ใด
เจ้านั่นแหละ
เอากูจะ
นัดคอยว่าไปห้องไปลงป่าสาหน้าฉันพระเจ้าฟื้นจะโง่หุ่น
อีห่ากูหอดตั้งแต่บอลบันเช็ดเหนีย กูนอนกูไปหอดบ้านแล้วหลวงกูก็ละรับโลดเนาะเฮ็ดจะได้สั่น
ผู้ใดสิพาลูกกับหลานจะไปหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
นอนเอาปากเขาหวออยู่มูไปเขาเต็มเฮี้ยนอยู่จะสิกินอีหยังเนาะเดี๋ยวเบื้องหน้ากันร้านเนี่ยเปิดปุ๊บก็มีแต่เนื้อเก่าๆสีม่วงมาแล้วเนื้ออะไร เอามาซ้อยพระเอกเขตกับพระเอกเอกตาเอามาซ้อยเฮ็ดอัน เสือห้องไห้พะนะ
เออ
หันมาว่าสั่นอาอายยำตั้งแต่มาหอดบ้านจอหอดโหโมแรงบ้านขาดยุงสิ้นตอนนั้น หยาบหยาบ
10 เมนูสื่อมากดิ
พี่น้องที่สงสัยว่าหนูเป็นคนบ้านใดหนูเป็นคนบ้านเล่าหลวงนะครับจากบ้านเล่าหลวงบ่ครับ
ครับ
เออหนูเป็นคนบ้านเล่าหลวงตั้งแต่กำเนิดเลยครับสมัยตะกี้หนูก็มาหาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะเบิ่งหมอลำอยู่แถวนี้แหละครับบ้านกุดเขียดบ้านล้าน
ไปเคลียร์ดูเจ้า
หัวหน้าบ่ให้กินเรานาห้านเนี่ย
เออ
แบ่ง500กินได้อยุไป
ได้อยู่
ครับ
ก็ได้ทุเรียน ขอบคุณคุณป้าไก่นะคะ
ขอบคุณพี่ไก่กรุณานะครับ
เออน้องมาดีแต่เนาะ
ปันกันบ่นี่
ได้บ่
เมื่อวานบักทุเรียนผู้เขาไฟบอกว่าอย่ากินหลายอย่ากินหลายมันสิบ่ฮอดยาพิน
เอา
หนูบ่ทันได้กินอยู่
หนูกินโพดเบิดอันนึงคุณ
เอายุติสีม่วง
นี่ยังก่อน
ระวังสิล่ะเอาตัวเมนูแล้วไม่ได้นานเลยนี่แหละพอนะ
เฮ้ย
ไปยกน้ำเล่านะ
ข่อยบ่มี